สวัสดีครับผมบาสนะครับวันนี้ก็จะมาแต่งปืน MP5 นะครับ เป็น SMG ที่ผมชอบใช้เป็นอันดับต้นๆเลย เพราะว่ามีอัตราการลั่นกระสุนที่เร็วและ damage ที่ค่อนข้างแรงในระดับหนึ่งเลย ก็วันนี้จะมาแต่งให้พลิ้วและคุมง่ายนะครับ โอเคมาดูของแต่งกัน ชิ้นแรกบาเรลผมจะใส่เป็นอันที่2นะครับ เพราะมันบวกระยะยิงเยอะที่สุดและเพิ่มความเร็วกระสุนด้วย ต่อมาสต็อกผมจะใส่เป็นอันสุดท้ายนะ จะได้วิ่งพลิ้วหน่อย อันต่อมา under barrel ผมจะใส่เป็น recoil control นะ จะได้คุมปืนง่ายๆ ต่อมา magazine ผมจะใส่เป็น 45 นัด สุดท้าย grip ผมจะใส่เป็น recoil control จะได้คุมปืนให้นิ่งมากขึ้น โอเค ของแต่ง MP5 ก็ประมาณนี้นะครับ แล้วก็ถ้าใครอยากให้ผมแต่งปืนอะไรใส่ของแต่งแบบไหนจะแต่งให้เกรียนแบบไหนก็คอมเมนต์ไว้เลยนะครับ โอเค ก่อนจะไปดูผมเล่นก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ผมด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อๆไป โอเค ถ้ากดแล้วไปเจอกันในเกมเลยครับ โอเค ไงเพื่อน
Domination. Capture and defend. Securing B. Assist your team at C. Securing Bravo.
Headshot อุ้ย มาดิ มาดิ ฉีดยาหน่อยฉีดยาหน่อยฉีดยาหน่อย เอาดี โอ้โห เพื่อนไม่ยิง อ้าว มันดักอยู่ข้างหลังอีกตัวหนึ่ง
Enemy UAV overhead.
มาดิ เออ ไม่โผล่อะ โผล่ดิ มาดิ
Enemy cluster strike. Take cover.
เดี๋ยว
They have two. Retake
สวัสดีเพื่อน
Captured Alpha.
โอ้โห ปืนแรงกว่า โอ้โห เยอะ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 สัตว์ อ้าเพื่อนเอามันเลยเพื่อน เอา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 โอ้ยละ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 อ๋อตาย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 ถอยก่อนถอยก่อน ปิดหิม จับจับจับ ไส้ขาดไปทีเลย ตายเหอะเออ มันจะมี มาดิ
Securing Charlie. We're on Charlie. Stand by.
เอ้า
Bruh.
ได้หนึ่ง หมอบหมอบหมอบ หิวก่อนหิวก่อน เชี่ยแล้วโผล่มาทางไหน โผล่มาตรงนี้ไงผม
Attack those positions. We're falling behind.
ได้หนึ่ง
Securing Bravo. Reloading.
ไม่โดนนะ
We're on Charlie. Stand by. Enemy care package inbound.
ได้สอง
Bravo. We captured Charlie.
ตายเหอะ เดี๋ยวมันจะยึดอีกแล้ว ได้สองมาดิ เอ้า
Got Alpha. Enemy at the scaffold. Need backup at Bravo.
ได้หนึ่ง headshot ไปหนึ่ง มาดิ
Reloading. We're taking Bravo.
Headshot โอ้โหเยอะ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 
We're on Bravo. Bravo secure.
โอ้ย อยู่นี่เพื่อนอยู่นี่เพื่อน อยู่หัวโอ้ย กะจะเล่นกับมันหน่อย โดนยึดอีกแล้ว หมดตี้โอ้ยเคมอเชี่ยเกือบ
Reloading. Enemy at the center. Securing A. Target down.
อะไรหนึ่ง
Securing Alpha. We're holding Alpha.
ตายหนึ่ง
C. Reloading.
อย่าหวังจะได้ยึด สุดท้ายมันก็ยึดได้อยู่ดี ได้สอง ได้สาม ได้โอ้โหได้เกือบได้สี่ โอ้ถึงเราจะยึดได้หมดเราก็แพ้อยู่ดีมันเหลือ3แต้มเองเราเหลืออีก20แต้ม โอ้โหได้ตัวเดียว เห็นไหมถึงเรายึดได้หมดเราก็แพ้อยู่ดีมันเหลือ2แต้มเราก็จบแล้ว ก่อนจะตาย ก่อนจะแพ้ขอสักตัวหน่อย ไม่มีให้เลย ไปดูข้อมือตัวเองทำไม มันต้องท่านี้
Control the objectives. We are taking Alpha.
ต้นไม้คุ้นๆไหม กระสอบนี้ ตายหนึ่งลาดเพื่อนด้วย ด่านนี้ยังไม่ค่อยรู้มุมเล่นเท่าไหร่เลย มาดิหมอบยิงอ่ะรู้จักไหม อะไรเพื่อนวางอะไรไปเมื่อกี้นี้
Enemies have Alpha. We are taking Alpha.
เฮ้ยเฮ้ย
Securing Charlie. We've lost A.
โอ้ยอันนี้มาเนี่ย มันมองยาก
Securing Alpha.
มากันเยอะเลย
Bravo.
เอาหมดแล้วเหรอ
Alpha. Securing Charlie. We've lost Bravo.
เอ้า นี่รู้จักหมาหมู่ไหม ตายเหอะ
Bravo secure. Enemy Securing Alpha. Enemy holds two objectives. Take them back.
หลังน้องหลังไประวังหลังเลย
Assist your team at Bravo. We've lost B.
สัตว์มิโลอีก ตายเออโอ้ยเชี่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 ยหลบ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 อย่าเพิ่งใส่กระสุน
Friendly UAV online.
มาดิ
We are dominating the enemy. We've lost Charlie. Securing.
อยู่ไหนกันนะ <laughs> มันไม่เห็นผมด้วย มาดิมาดิ RPG ก็มา มาดิ
We're holding two. We have the specialist achieved. Reloading.
มา
Stay with it. Your team at Alpha.
โอ้โห โอ้ ชนะเฉย
Good work. Winning is good for business.
<gasps> โคตรมันเลย23ตาย7โอ้โหเอาว่ะตายแค่7เอง โคตรมันเลย